รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ
The Friends Important Day ค่ะเย้
เย้ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันในเดือนมีนานั่นเองโอ้เรียกได้ว่าเราก็เข้ามาถึงเดือนที่สามแล้ว
Okay.
ใช่
แล้ววันนี้หัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงวันอะไรคะ
วันนี้นะคะหัวข้อแรกที่เราพูดก็คือวันนักข่าวนั่นเองค่ะ วันที่เคยได้ยินไหม
ไม่เคยได้ยินเลยไม่รู้ว่ามีวันนี้ด้วย
ไม่รู้เหมือนกันเพราะงั้นเราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ วันนักข่าวนะคะเป็นวันที่ 5 มีนาคมค่ะ ซึ่งถือกำเนิดมาจากวันที่นักข่าวรุ่นบุกเบิกหลายท่านได้ร่วมกันก่อตั้งสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยขึ้นมา แต่ก่อนหน้านั้นหนังสือพิมพ์ทั้งหลายต่างให้ความสำคัญกับวันนักข่าวกันเป็นอย่างดี ซึ่งถือว่าเป็นวันหยุดการทำงานของเหล่าบรรดานักข่าวทั้งหลายนะคะ จะเป็นที่ทราบกันดีว่าวันที่ 6 มีนาคมของทุกปีจะไม่มีหนังสือพิมพ์ออกมาขาย ต่อมาเมื่อความต้องการในข่าวสารมีมากขึ้น ชาวนักข่าวทั้งหลายนะคะได้มีการแอบออกหนังสือพิมพ์มาขายในวันที่ 6 มีนาคม ทำให้หนังสือพิมพ์อื่นจำใจจะต้องเลิกประเพณีไป เมื่อวันที่ 5 นะคะเป็นวันหยุดของนักข่าว สมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยจึงกำหนดให้วันที่ 4 มีนาคมของทุกปี เป็นวันประชุมใหญ่ประจำปี เพื่อที่วันรุ่งขึ้นจะได้จัดเฉลิมฉลองกันอย่างเต็มที่ การจัดงานประชุมใหญ่และการเลี้ยงประจำปี แต่เดิมได้จัดที่บริเวณถนนราชดำเนิน ซึ่งบรรดาเหยื่อข่าวได้มาพบปะกันที่ริมฟุตบาทถนนราชดำเนินนั่นเอง
ในช่วงเวลา 10 ปีที่ผ่านมานะคะจำนวนสมาชิกของสมาคมได้เพิ่มมากขึ้น ประกอบกับถนนราชดำเนินเนี่ยกลายเป็นถนนสายหลักที่มีผู้ใช้รถในถนนเนี่ยไปมาเป็นจำนวนมาก สถานที่ของสมาคมจึงคับแคบและการจัดงานของสมาคมยังสร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลที่สัญจรไปมา การจัดการประชุมใหญ่ประจำปีของสมาคมจึงต้องย้ายไปจัดสถานที่ต่างๆตามโรงแรม ต่อมาเมื่อสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยรวมเข้ากันกับสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยกลายเป็นสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย เป็นเวลากว่า 20 ปีที่วันนักข่าวแปลงโฉมไปสู่ความมีสาระมากขึ้น โดยเฉพาะที่ได้กำหนดให้เป็นวันหยุดของนักข่าวก็ถูกล้มเลิกไป ปัจจุบันวันนักข่าวเป็นวันที่ทำงานตามปกติของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ไม่ใช่วันหยุดพักผ่อนอย่างเช่นเคย ส่วนกิจกรรมที่ทำอยู่แล้วโดยเฉพาะการประกาศยกย่องหนังสือพิมพ์หรือนักข่าวช่างภาพที่มีผลงานโดดเด่นควรได้รับรางางวัลอิศรา อมันตกุล ก็ยังคงมีต่อไป กิจกรรมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่รุ่นพี่นักข่าวผู้ล่วงลับไปแล้วก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม เท่าที่ได้จัดกันมาค่ะ
ต่อไปมาดูจริยธรรมของนักข่าวกันนะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อค่ะ
ค่ะ ข้อแรกนะคะ ส่งเสริมและรักษาไว้ซึ่งเสรีภาพของการเสนอข่าวและความคิดเห็นค่ะ
2. ให้ประชาชนได้ทราบข่าวที่เป็นความจริง การเสนอข่าวสารใดๆ ออกพิมพ์โฆษณา เผยแพร่ ถ้าปรากฏว่าไม่ตรงต่อความเป็นจริง ต้องรีบจัดการแก้ไขให้ถูกต้องโดยเร็วค่ะ
3นะคะ ในการได้มาซึ่งข่าวภาพหรือข้อมูลใดๆมาเป็นของตน ต้องใช้วิธีสุภาพและซื่อสัตย์เท่านั้นค่ะ
4. เคารพในความไว้วางใจของผู้ให้ข่าว และรักษาไว้ซึ่งความลับของแหล่งข่าวค่ะ
5 ปฏิบัติหน้าที่ของตนโดยมุ่งหวังต่อสาธารณประโยชน์ ไม่ใช้ตำแหน่งที่แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวหรือหมู่คณะ โดยไม่ชอบธรรม
6 ข้อสุดท้ายนะคะ ไม่กระทำการอันเป็นการบั่นทอนเกียรติคุณของวิชาชีพ หรือความสามัคคีของเพื่อนร่วมวิชาชีพนั่นเองค่ะ
ก็เรียกได้ว่าจบไปแล้วนะคะหนึ่งวันแรกก็คือวัน นักข่าวนั่นเองขอสรุปก็คือเราคิดว่าวันนี้น่าจะสำคัญเพราะว่านักข่าวคือทุกอาชีพมันทำงานทุกวันน่ะมันก็ต้องมีวันที่แบบว่าระลึกว่าอะไรยังไงปะ
วันนักข่าว ใช่ไม่คืออ่ะ นักข่าวอะเท่าที่เราเห็นคือนักข่าวทำงานทุกวัน ทุกวันจริงๆตั้งแต่ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยแต่คืออย่างอื่นอะมันยังแบบว่าวันหยุดวันอาทิตย์
ใช่
อย่างนี้อันนี้คือ
ทำงานทุกวัน
ถูก
ก็เลยแบบมองว่าแบบเออแล้วต้องมีวันที่ระลึกถึงเขาด้วย
ก็จบไปแล้วนะคะกับวันนักข่าวนั่นเองต่อไปคือวันสตรีสากลนั่นเอง
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ความสำคัญของวันสตรีสากล ในหลายๆประเทศทุกทวีป รวมทั้งองค์กรที่ทำงานด้านผู้หญิงจะรวมตัวกันเพื่อฉลองวันสำคัญและร่วมรำลึกถึงการต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิของผู้หญิงและในหลายๆประเทศเห็นความสำคัญของวันสตรีสากลจึงได้กำหนดให้เป็นวันที่ 8 มีนาคมของทุกปีค่ะที่มาของวันสตรีสากลนะคะเรื่องราวเกิดขึ้นจากกรรมกร หญิงใน โรงงานทอผ้ารัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาได้พากันลุกฮือประท้วงนายจ้างให้เพิ่มค่าจ้างและเรียกร้องสิทธิ์ของพวกเธอแต่สุดท้ายกลับมีผู้หญิงถึง119คนที่ต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เพราะมีคนลอบวางเพลิงเผาโรงงานที่พวกเธอนั่งชุมนุมอยู่ค่ะ
โดยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะคะ เกิดขึ้นในวันที่ 8 มีนาคม คศ 1857 ค่ะ จากนั้นในปี คศ 1907 กรรมกรหญิงในโรงงานทอผ้าที่เมืองชิคาโกนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา ทนไม่ไหวต่อการเอารัดเอาเปรียบของนายจ้าง ที่ใช้งานพวกเธอเยี่ยงทาส เนื่องจากทำงานหนักถึงวันละ 16-17 ชั่วโมง คือวันหนึ่งเราก็นอนไปแล้ว 8 ชั่วโมง อันนี้คือครบละ
ใช่
คือครบแล้ว 24 ชั่วโมงไม่ต้องทำอะไรละ
แล้วเขาจะเอาเวลาไหนไปนอนไปทำอะไร
เออคือนอนก็ครบแล้ว8 ชั่วโมงคืออย่างอื่นคือเวลาส่วนตัวไม่มี
ใช่
เพราะงั้นก็สมควรที่เขาจะออกมาประท้วงนะคะ ก็คือทำ17 ชั่วโมงโดยที่ไม่มีวันหยุดเลยแม้แต่วันเดียว ต่อมานะคะคาร่าเซตคินนะคะนักการเมืองผู้หญิงสังคมนิยมชาวเยอรมันนะคะตัดสินใจปลุกระดมเหล่ากรรมกรผู้หญิงด้วยการนัดหยุดงานในวันที่ 8 มีนาคม คศ 1907 นะคะ พร้อมกับเรียกร้องให้นายจ้างลดเวลาการทำงานลงเหลือวันละ 8 ชั่วโมง อีกทั้งให้ปรับปรุงสวัสดิการทุกอย่างและให้สตรีมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งด้วย แม้การเรียกร้องครั้งนี้นะคะจะไม่ประสบผลความสำเร็จ แต่ก็ทำให้สตรีทั่วโลกสนับสนุนการกระทำของคาร่าเซตคินนะคะ และเป็นการจุดประกายให้สตรีทั่วโลกเริ่มตระหนักถึงสิทธิของตัวเองมากขึ้น ต่อมาในวันที่ 8 มีนาคม คศ 1908 นะคะ มีผู้หญิงกว่า 15,000 คน ร่วมกันเดินขบวนทั่วเมืองนิวยอร์กเรียกร้องให้ยุติการใช้แรงงานเด็ก โดยมีคำขวัญจากการรณรงค์ว่า ขนมปังดอกกุหลาบ ซึ่งหมายถึงการได้รับอาหารที่เพียงพอพร้อมๆกับคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเอง
อืมเรียกได้ว่าแบบกว่าจะได้อะไรมาเราก็ต้องต่อสู้ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งความพยายามของพวกเขานะคะก็ประสบความสำเร็จแล้วในวันที่ 8 มีนาคม คศ 1910 ความพยายามของกรรมกรหญิง กลุ่มนี้นะคะประสบความสำเร็จเมื่อมีตัวแทนผู้หญิงจาก 17 ประเทศเข้าร่วมการประชุมสมัชชาสตรีสังคมนิยม ครั้งที่ 2 ณ เมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก โดยในที่ประชุมนะคะได้ประกาศรับรองข้อเรียกร้องของ บรรดากรรมกรสตรีในระบบ 38 คือ ยอมลดเวลาให้เหลือเวลาวันละ 8 ชั่วโมงในการทำงาน ให้เวลาศึกษาข้อมูลความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเองอีก 8 ชั่วโมง และอีก 8 ชั่วโมงเป็นเวลาพักผ่อน พร้อมกันนี้ยังได้ปรับค่าแรงของ แรงงานหญิงให้เท่าเทียมกับแรงงานชาย และยังมีการคุ้มครองสวัสดิการสตรีและแรงงานเด็กอีกด้วย ทางนี้ได้รับรองข้อเสนอของคาร่าเซตคินด้วยการกำหนดให้วันที่ 8 มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากลค่ะ สรุปนะคะวันสตรีสากลไม่ใช่วันธรรมดาวันหนึ่งบนปฏิทินแต่เป็นวันจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์การต่อสู้ของผู้หญิงทุกยุคทุกสมัยเพื่อให้ได้มาเพื่อเป็นสิทธิและโอกาสที่พวกเธอเนี่ยจะมีพึงหรือมีเท่าเทียมกับผู้ชาย โดยเฉพาะในปัจจุบันนะคะ มีการส่งเสริมสิทธิสตรีอย่างกว้างขวาง นับเป็นก้าวกระโดดสำคัญของสังคมยุคใหม่เลย แล้วก็มีอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ตรงกับวันของสตรีสากลก็คือ วันนอนหลับโลก
อ่า
นอนเลยทำไมพี่ทีมงานไม่เอาวันนี้มาเล่น จะได้ทั้งคลิปอะนอน
ใช่วันนอนหลับแห่งโลกนะคะคือวันที่
ไม่ต้องอ่านอะไรด้วย ทั่วไป จะได้ไม่ต้องอ่านเนาะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้ว EP แรกกับ 2 วัน่แรกก็คือวันนักข่าวกับวันสตรีสากลนั่นเอง
ใช ใช่
ซึ่ง EP หน้านะคะ เราจะมาพูดถึงอะไรก็ต้องรอติดตามน้องเอ๋ยมีอะไรจะฝากไหมคะ
ก็สามารถติดตามพวกเรานะคะได้ที่ช่อง YouTube Befriend Entertainment แล้วก็เพจ Facebook The Fan ค่ะ ติดตามพวกเราได้ทุกวัน
พุธ
พุธในเวลา
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นค่ะ เลิกเรียนแล้วก็เจอพวกเราเลย เย้อย่าลืมกดไลค์
แล้วก็
กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมครัวบ้านสวนนะคะ สามารถมา
ได้ค่ะน้องเอ๋ย
ร้องคาราโอเกะทานอาหารนะคะ สามารถติดต่อที่ช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ มาง่ายสบายคล่อง
ถูกต้องมาง่ายมากค่ะ แค่ลง MRT สีเหลืองนะคะ ลงสีเทพาค่ะ
หรือจะนั่งรถมาก็ได้ขับรถมาก็ได้มีที่จอดรถนะคะ
ถูกต้อง
โอเคค่ะ วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ